และสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ กลุ่มราศีที่ดวงการเงินคึกคัก ความรักสมหวัง จะมีผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีธนู และราศีมีนครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั้นนะครับ ถือว่าเป็นราศีที่การเงินของคุณเนี่ยเริ่มที่จะคึกคักนะครับ เป็นราศีที่เรียกว่าจังหวะดวงดาวเนี่ยหยิบจับอะไรนะครับ ก็ทำให้เกิดเงินทองที่ดีเข้ามานะครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นในเชิงของโชคลาภเท่าไหร่นะครับ เป็นเรื่องของการทำงาน คือโดยปกติเนี่ยคนราศีมังกรก็ไม่ค่อยมีโชคจากการเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากต้องเหนื่อยนะครับ ต้องเหนื่อยมากด้วยนะครับ ถึงจะได้เงินเข้ามา แต่เพียงแต่ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้วนะครับ จังหวะดวงดาวการเงินเนี่ยเรียกว่าเฮงมากนะครับ มีโอกาสในเรื่องของการหาเงินหารายได้อะไรใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาหลายทางนะครับ ราศีมังกรเนี่ยก็เป็นราศีที่แนะนำนะครับว่าควรจะต้องตั้งใจไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือว่าองค์ไฉสิงเอียะนะ เดือนนี้จะได้เป็นเดือนที่เฮงในเรื่องของการเงินเนี่ยที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการ ทวงหนี้สินเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับ เดือนนี้ก็จะมีข่าวดีเข้ามา และแน่นอนนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าดวงดาวแห่งความรักเนี่ยได้โคจรนะครับเข้ามาในราศีเกิดของคุณนะครับ เรียกว่าช่วงเทศกาลวาเลนไทน์พอดีเลยนะครับ แถมมาเจอกับดวงดาวที่ส่งผลในทางที่ดีนะครับ เลยทำให้ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่มีเสน่ห์มากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ จากเดิมใครที่ยังโสดอยู่เงียบๆเหงาๆนะครับ จังหวะดวงดาวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับ โอกาสจะได้พบได้เจอแน่นอนครับ อาจจะไม่ถึงขั้นสละโสดแต่งงานแค่ในเดือนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณพร้อมนะครับ คุณก็จะเริ่มมีโอกาสใหม่ๆ ลองเปิดใจดูนะครับ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับ ราศีมังกรก็เป็นราศีที่มีความลงตัว อุปสรรคปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะเรียกว่ากลับมาคืนดีกัน มีเวลาให้กันมากขึ้นนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ดวงความรักมีเรื่องจุกจิกเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเริ่มมีความเข้าใจที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นครับ และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับ ราศีธนูนั้นนะครับ เป็นราศีที่จังหวะดวงนะครับในเรื่องของงานเนี่ยนะครับ มีความก้าวหน้าที่ดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการพบปะสังคมสภาพแวดล้อมใหม่ การเจรจาติดต่อในเรื่องงาน การได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะครับ ดังนั้นใครที่เกิดราศีธนูนะครับ และงานของคุณเกี่ยวข้องกับการที่ต้องเจรจาคนเยอะๆ งานขายอาชีพที่เป็นนายหน้าเป็นเซลล์นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยโดยเฉพาะขอย้ำว่าขอสักกลางเดือนไปแล้วนะครับ เป็นราศีที่มีโอกาสที่จะปิดการขายได้ดี ตัวช่วยดีนะครับ มิตรเกื้อหนุนนะครับ หรือว่าลูกค้าก็จะให้ความเมตตาเราในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนแน่นอนครับเรื่องของความรักเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่สร้างความสุขความลงตัวให้กับราศีธนูเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียกว่าแนะนำบอกต่อนะครับ ใครที่ยังเป็นโสดอยู่เนี่ยคุณอาจจะได้พ่อสื่อแม่สื่อเพื่อนๆนะครับที่ทำงานที่รู้จักที่สนิทกันเนี่ยช่วยแนะนำบอกต่อนะครับในเรื่องของความรักหรือว่าคนใหม่ๆให้เข้ามาได้เรียนรู้กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นราศีที่จะมีความลงตัวในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ความรักความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่มั่นคงนะครับ โอกาสที่เรียกว่าแฟนของคุณจะเกื้อหนุนนะครับ ทั้งเรื่องงานและก็ในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีไม่แพ้กันนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่การเงินคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าโอ้โหมีจังหวะดวงดาวการเงินเนี่ยหลายดวงเข้ามา ทั้งเรื่องโชคลาภนี่ก็โดดเด่นนะครับ เรื่องของการทำงานนะครับ เรื่องของเงินส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่น เงินที่คุณรออยู่นะครับ บางทีทวงไปทวงมาไม่ได้สักทีเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ จังหวะการเงินเนี่ยเรียกว่าเข้ามาแบบเต็มกระเป๋าเลยทีเดียวครับ และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนั้นนะครับ ก็เป็นราศีที่เรียกว่าจังหวะการเงินเนี่ยคึกคักจริงๆนะครับ แต่ว่ามันอาจจะคึกคักทั้งในเรื่องของรายรับ แล้วก็คึกคักในเรื่องของรายจ่ายด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่มีเรื่องเสียตังค์เยอะนะครับ เรื่องจุกจิกยุ้มยิ้มความวุ่นวาย การเงินดูเหมือนว่ามันจะปั่นป่วนนะครับ แต่นะครับในเชิงของฝั่งรายได้เนี่ยโชคยังดีนะครับ ที่คุณยังหาเงินมีรายได้มา support ทันเวลานะครับ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะหมุนเงินได้ดีนะครับ ใครที่เคยมีปัญหากังวลว่าเอ๊ะอาจารย์บอกแบบนี้แล้วการเงินมันจะติดขัดหรือเปล่า ก็ขอให้สบายใจได้เปราะหนึ่งนะครับ ว่าถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะนะครับ แต่ว่าในเชิงของรายได้ที่จะกลับเข้ามานั้นนะครับ ก็จะมาชดเชยในเรื่องของรายจ่ายได้อย่างทันเวลาแน่นอนนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับในเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าคุณเป็นราศีที่ถึงแม้ว่าการเงินจะดูผันผวนนะครับ แต่ว่าดวงในเรื่องของโชคลาภเนี่ยมีพลังนะครับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ บ้านรถเลขที่บ้านเลขเบอร์มือถืออะไรอย่างนี้ครับ อาจจะนำโชคนำเงินทองที่ดีมาให้กับตัวคุณได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับ วาเลนไทน์นี้ไม่เหงาอย่างแน่นอนนะครับ ราศีมีนเป็นราศีที่ถ้าจะมีคู่มีแฟนนะครับ จะมาแบบเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัวนะครับ หรือคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ดวงดาวความรักเนี่ยก็อาจจะมีของขวัญพิเศษ มีสิ่งดีๆให้กันนะครับ แล้วก็เป็นราศีที่ดวงคู่ครองเนี่ยจะเกื้อหนุนของคุณนะครับ ทั้งเรื่องงานและเด่นมากๆคือเรื่องโชคลาภด้วยนะครับ ตำราบอกว่าคู่จะนำโชคมาให้ อาจจะเป็นเรื่องของโชคจากการเสี่ยงก็ได้ หรือว่าโชคในเรื่องของการงานก็ได้ด้วยครับ